เหลืออีกสามอันนะฮะสามอันเราก็จะรอดแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมหนึ่งจากช่องดอยคุอินดี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา cast เกมที่มีชื่อว่า PIEN นะครับผมซึ่งก็เป็นเกม horror จากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ เอาละฮะก็จะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเกมนี้นะครับมีภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ ทางนั้นแล้วคลิปนี้ทำการแปลมั่วทั้งคลิปนะครับ โอเคนะฮะเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับก็ในเกมนะฮะก็จะเขียนว่า PIEN นะฮะส่วนอักษรญี่ปุ่นนี้ก็จะเป็นอ่านว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นหน้าอันนี้น่าจะเป็นปุ่มเริ่มเกมนะฮะ อ่าใช่ด้วย ครับเราก็มาอยู่ในเกมนะฮะ อันนี้อะไรอะ ไฟฉายนะฮะ กด E เมื่อกี้คือ เขาบอกว่ากด on กับ off นี่คือปุ่ม ปุ่มนี้นะฮะ ก็ นี่ก็จะเป็นไฟฉายนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะเป็นฐานไฟฉายนะฮะ เราก็ เอ้า นี่เกมไม่เริ่มเกมเจอมึงเลยเหรอ เมื่อกี้ผมมองไม่ชัดว่ามันตัวอะไรนะฮะ ก็น่าจะเป็นเจ้าเปี้ยนนะฮะ น่าจะมาป้วนเปี้ยนแถวนี้นะฮะ ไฟฉายก็เก็บไปฮะ เก็บให้หมดเลยฮะ มันไม่มีให้เราสแต็กนะฮะ เราเก็บให้หมดเลย อ่า โคเรวา ให้ฉายไฟใส่ อืม เจ้าเปี้ยนนะฮะ ก็ ฉายไฟใส่เจ้าเปี้ยนนะฮะ อันนี้หรือเปล่า อืม ยังไง ก็ฉายไฟเนี่ย กด E เหรอ อ๋อ กด E เข้าใจละ ไม่กลัวแล้วฮะ กด E ฮะ อ่าฮะ เราต้องไปไหนต่อ ประตูเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อ๋อ มีอันหนึ่ง โอเคนะฮะ ก็ครบแล้วนะฮะ ประตูก็ นั่นไง ว่าแล้วฮะ มันต้องเปิดให้เราอยู่แล้วครับ อืม โห มีรอยเลือดด้วย อืม ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีเจ้าเปี้ยนแล้วนะฮะ แล้ว มีตรงไหนมั่ง ผมเจอเปี้ยนแล้วครับ เฮ้ย มันวิ่งไม่ได้อ่ะ
今閉じ込めた答えを紡いでいくから。
พี่โต พี่โตเต้นเต็มเลย
何度も重ねたページ、不確かな距離、
ออกไม่ได้เหรอ
期待はしたくないの。
ออกไม่ได้
でもまた明日ね。ほら
เราไม่ต้อง enjoy ไปกับมันนะฮะ
望んでしまう。気づかないふりしてもこぼれる想いは君も本当は知ってるはず。教えてよ
ไปยังไงฮะ
思い出も面影もここに全部描こうか。
เฮ้ย
君が呆れるほど
กดได้กดได้กดได้
好き。
โอเคนะฮะเราก็กดได้แล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็โดนพี่โตสี่คนนะฮะมาลุมเต้นให้เราดูนะฮะก็กล้ามเนื้อนี่ช่างเป็นมัดๆนะฮะโอ้โอเคฮะเราก็ให้ฉายไฟใส่เจ้าเปี้ยนแปดตัวนะฮะน่าจะเป็นเหมือนเพิ่งมาไม่มีนะโอเคคือยังไม่ทันได้เจออะไรเลยนี่โผล่แล้วเหรอใจร้ายไปไหมอืมนี่มันตรงห้องที่กูตายนี่หว่าเออแล้วไงต่อเออทางอันนี้อันนี้ขาดสี่อันนะฮะเอ๊ะมีไหมไม่มีเฮ้ยผมได้ยินมันอยู่นั่นไง <laughs> ไม่ได้คุณลนหาที่ทำอะไรเนี่ยแต่มันก็ตามไม่ทันนะแต่มันก็ตามไม่ทันนะอย่างงี้ก็ไม่ได้น่ากลัวดีวะเอาล่ะโอเคทางนี้หรือเปล่าตาเอ๋ไม่มีฮะอันนี้หรือเปล่านี่มันห้องที่กูโดนเชือดนี่นาอืมเหลืออีกสามอันนะฮะสามอันเราก็จะรอดแล้วนะครับ กูเจอหน้าพอดีเลยอะ เอา เอาไม่ตามด้วยเหรอ ปิดไฟก็ไม่ตามเลย เฮ้ยแต่ไฟฉายผมจะหมดแล้วอะ ไม่มีหน่อยเหรอ นี่ไงเจอแล้ว อีกอันนึง อีกอันเดียว นี่ไงนั่นไงนั่นไง ไม่มีนะไม่มีนะ เย้จบแล้ว หืม ตรงไหนเนี่ย คือ มันมันต้องบังคับให้ผมเดินไปหามันเหรอ อืมอืม โอเคสวัสดีครับพี่ What the fuck อะไรเนี่ย
ピエンピエンピエン切なくて泣いている時は優しく抱きし
เดี๋ยวมึงมีอีกเว็บหนึ่งเหรอ โอ้ฟีเตอร์สีแดง ได้ใจกูเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นมือมันฮะ นี่ไง อ่าหนึ่งเปี้ยน เธอทำให้ฉันเปี้ยนไป อืม นี่ไงอีกอันหนึ่ง โหอะไรวะ ไม่เห็นไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่หาอีกสองอัน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย ทางไหนอะ เอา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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทันเวลาพอดีเลย เกือบไปแล้ว มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะแต่มันดู <laughs> น่ารักอะ แต่ตอนสุดท้ายไม่น่ารักนะเว้ย อ่า ต้องไงต่อเนี่ย ต้องเดินไปหามันใช่ไหม <laughs> ยกมือ อะไรวะเนี่ย
ピエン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 切なくて泣いている時は
จบแล้ว
優
จบแล้ว
しく抱きしめて慰めて、ああそれだけ。
เยี่ยม อยากจะบอกว่าเธอทำให้ฉันเปลี่ยนไปจริงๆ แต่ผมว่าเพลงมันเพราะนะ ใช่เพลงมันเพราะจริง <laughs> เอาซะแบบมันเอาความน่ากลัวแม่งไปหมดเลยอะคือเห็นแค่เห็นปกเกมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน่ากลัวแล้ว เอาแล้วครับผม <laughs> ก็เกมน่าจะมีเท่านี้นะครับผม ก็ทำให้ผมเกิดความหวั่นไหวที่ก่อตัวในใจผมมาก <laughs> ฮะ ก็ขอจบ part ขอจบเกมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ピエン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 切なくて泣いている時は優しく抱きしめて慰めて、ああそれだけ。